โอ้ยสุดยอดครับ รถจักรไอน้ำขบวนพิเศษ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ วิ่ง กรุงเทพ พระนครศรีอยุธยา จะเข้ารางที่สามนะครับชุมทางบางซื่อ ซึ่งตอนนี้ก็ออกจากสามเสนมาแล้วนะครับ ผู้คนมารออย่างจดใจจดใจจ่ออยู่ที่ชุมทางบางซื่อ แล้วก็หลายๆที่เลยนะที่รอกันอยู่ ตอนนี้เราก็รออยู่เหมือนกัน ที่ชานชาลาที่สองสามนะครับเราจะพบผู้คนมายืนรอขบวนรถพิเศษนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง ที่ชุมทางบางซื่อครับ ก็ดีใจนะฮะหลายคนชื่นชอบ หัวรถจักรเราเห็นมาแล้วครับ รถจักรไอ้น้ำโผล่มาแล้วนะครับ นี่ข้างบนเป็นสายสีแดงวิ่งผ่านแหมตัดกันสองทาง
จ๋ารางสี่พอลำเลียง
มาแล้วครับ ภาพที่ทุกคนรอคอยนะครับขบวนรถจักรไอ้น้ำ ขบวนพิเศษ
จ๋ารางสองรางสองสี่สี่กำลังเข้า
โอ้โหมาแล้วครับพ่นควันมาเลยสวยงาม
พี่เหลืออีกคันหนึ่งพวกเราขออีกคันหนึ่งพี่ขออีกคันหนึ่งไม่พ้นทางข้าม
ขอบางซื่อขบวนเก้าศูนย์หนึ่งทางดีอนุญาตขอทางค่ะ
ลำเลียงไหลพ้นทางข้าม วอเตอร์ซีซีวอสอง
เสียงหวีดลั่นมาแล้วครับ สุดยอดเลย โอ้ยสุดยอดครับ เสียงแหลมหลอนมากครับสุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ เข้าชุมทางบางซื่อเรียบร้อย ผู้คนก็โบกมือให้นะครับ ดีใจได้นั่งรถไฟ